สวัสดีครับ เชิญชมน้องของขวัญนะครับ ไม่รู้จะดกไปไหน ก็วันนี้มีไม้มาแบ่งนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็เนี่ยครับไม้ พวกนี้ก็ ปลูกเหมือนต้นเล็กนะครับ ก็ โอ้โทรศัพท์เข้าอีก ก็ ใส่กาบมะพร้าวสับใส่ใบก้ามปูแล้วก็ออสโมโคสก็ ทำเหมือนต้นเล็กนะครับ ปลูกอย่างเดียวกัน สวยมาก อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นราชินีชุดแดง มองไกลๆมาก็เด่นมากเลยครับ ด้วยความที่สีเขาจัด ก็เริ่มมืดละ มาดูไม้แบ่งกันดีกว่านะครับ ก็ มีไม่กี่ต้นแล้วครับ มาที่ เดอะซันครับ อุ้ยร่วง โอ้โห หมดเลย เดอะซัน ดอกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็รอดอกใหม่แล้วกันลูกค่ะ นี่พ่อค้าก็มือเลอะก็เพิ่งจะปลูกเสร็จครับ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดิน ก็อันนี้อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะครับ เดอะซัน เดอะซัน ต้นที่1ครับ 120 บาท แล้วก็อันนี้ ตัวนี้จะเป็น Colorful อันนี้เพิ่งบานกลีบแรก กลีบในยังไม่ได้บานนะครับ Colorful เป็นตอฮอลแลนด์ ตอลีลาครับ อันนี้แน่น อยู่ในกระถาง8เหมือนกันแน่น ปึ๊กเลย ต้นที่2 อันนี้140ครับ แล้วก็ ต้นที่3 อันนี้ก็ Colorful เหมือนกัน แต่ดอกอันนี้จะโรยละ ดอกโรย อันนี้ก็120 บาทเหมือนกันนะครับ ถัง8ต้นที่120 อันนี้ทวีทรัพย์ทรัพย์ทวีนะครับ ทวีทรัพย์ทรัพย์ทวี นี่โขดใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้กิ่งนะครับ กิ่งเยอะไม่ต้องกลัวครับ ต้นที่สี่300นะครับ บวกค่าส่ง60 บาท มันโขดใหญ่ แล้วก็อันนี้ โอ้โห อันนี้มันจะมีรอยนี่นะครับ มันมีรอยจะโขดจำหนับ อันนี้มณีเนตรนะครับ มณีเนตร แล้วก็จะมีรอยตัดนี่นะครับ แต่ว่ารากเขาขึ้นปกติแล้ว รากเขาเดินมานี่แล้ว นี่ครับ ใหญ่5 300ครับ บวกค่าส่ง60 บาท นี่จำหนักครับ โขดล้นๆแล้วก็ อันนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับ ตัวนี้โขดจะไม่สวยนะครับ โขดจะมีตำหนิแต่รอยแผลเก่า แต่ใหญ่ครับ ขายแบบมีตำหนินะครับ ต้นที่6 180 บาท180แต่ว่าต้นเนี้ยขอค่าส่ง60 บาทนะครับ เพราะว่ามันไซส์11 นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าโขดมันมีตำหนิ แค่80 บาทเอ้ย180 บาทนะครับไม่ใช่แค่80แล้วก็ ต้นนี้ ต้นที่7นี่โขดใหญ่นะครับอันนี้ต้นที่7นี้300ครับ แรงอุดมทรัพย์นะครับ เนี่ยครับ ผมบอกเลยว่า มันจริงๆแล้วมันใส่ไม่ได้หรอกครับ11 นิ้วก็ลูกค้าก็ดูดิ มันใหญ่มาก เนี่ยครับมันใส่ไม่ได้หรอกครับยัดแค่ปลาย ยัดคือเอายัดปลายรากไว้เฉยครับเนี่ย มันจะไปใส่ไงหัวมันจะล้นกระถาง11 นิ้วอยู่แล้วเนี่ยชนขอบ เนี่ยครับ แต่ว่าคือกิ่งมันสั้นเฉยๆครับ ต้นที่7เนาะ300ครับ ค่าส่ง60 บาท แล้วก็มาต้นที่8อันนี้ปกติครับ11 นิ้ว พุ่มกว้าง อันนี้พุ่มกว้างนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ตัดทด อันนี้เป็นไม้ตัดทดนะครับ พุ่มฟาง ต้นนี้ต้นที่8 350ครับ อันนี้มันจะเป็นไม้ตัดทดเนาะพุ่มกว้าง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ ต้นที่9อันนี้คือราชินีเพชรวิสิตนะครับ อันนี้ดอกกำลังมาเต็มเลยครับ นี่นะครับ โขดก็ไม่ได้เล็กนะฮะ นะครับ อันนี้อยู่ในกระถาง12 นิ้วนะครับ เพราะว่าไม้ทรงสูง ทรงนี้โขดอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นะครับ ต้นนี้450นะครับ ค่าส่งขอ80 บาท ต้นที่9นะครับราชินีเพชรวิสิต นี่ครับ ก็ ดูต้นที่10ต้นนี้ต้นหนึ่ง อ๋อพิงเฟ่งอนสวยนะครับลูกค้า เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ เนี่ยครับมันเป็น โอ้ดอกดกมากเนี่ยครับ มันนุ สีมันออกชมพูอมม่วงอ่อนๆครับ สวยมากนะครับและกลีบในจะแดงเนี่ยครับ บานใหม่ๆสวยมากกล้องไม่โฟกัสเนี่ยครับ แล้วกลีบในจะแดงแล้วขอบดอกนอกก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ ดอกดกมาก เนี่ยครับกลีบดอกนอกก็จะแดง โอ้โหดูดอกครับเป็นต้นเลย เนี่ยครับ สวยนะครับมันสีคือเขาไม่ฉูดฉาด เย็นตาสีไม่เหมือนใครเขาครับเพราะปกติชมพูก็ชมพูเลยแต่มันชมพูบอกไม่ถูกเป็นชมพูอ่อนๆอมม่วงครับ อมม่วงอ่อนๆ เนี่ยครับพิงไส้งอน สวยมากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือคอไม่หักด้วยนะครับเพราะว่า คอเขาสั้นครับ อยู่ได้สบาย ขนาดดอกดกๆแล้วก็พุ่มใหญ่อันนี้อยู่ในกระถาง18เลยนะครับ อยู่ในกระถาง18เลย ใหญ่ ต้นที่10ครับ900ค่าส่ง80ครับ ต้นที่10นะครับ อันนี้อยู่ในกระถาง18นะครับถ้าอยู่ในกระถาง15ก็แน่นก็ไม่น่าจะอยู่ได้ครับ นะครับแล้วก็พุ่มประมาณเนี้ยสุดคุ้มครับต้นเนี้ย แล้วก็ดอกสวยด้วยครับเป็นชมพูแบบ บานชมพูอมม่วงอ่อนๆนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณเนี้ย สวย มันไม่ได้ว่าออกชมพูเลยนะ พ่อค้าก็บอกไม่ถูก คือมันอมม่วงด้วยครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็กลีบในเขาก็จะออกส้มๆแดงๆ สวยแล้วก็ทรงค่อนข้างสูงครับ ต้นที่10เนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็ นี่เดี๋ยวรอตัดทดอีกรอบ นี่สตาร์ลุ่งหนึ่งนะครับเริ่มยาวแล้ว แต่ดอกดันมาก่อนอีกแล้วครับสตาร์ลุ่งหนึ่ง คืออันเนี้ยกิ่ง พ่อค้ายังไม่พอใจ คือมันแตกตาเดียวก็เลยว่าจะตัดทดอีกรอบนึง ก็คือเหมือนไม้มันยังไม่จบดีครับตาลุ่งหนึ่ง ดอกดันมาอีกแล้ว เนี่ย มาอีกแล้วเต็มไปหมดเลยนี่ก็มาอีก เดี๋ยวรอทำก่อนเพราะว่าอันเนี้ย คือดอกดีด้วยรากดีด้วย เนี่ยครับ ผมกะว่าจะทำแล้วก็ไปยกเปลี่ยนดินอะไรใหม่ ก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับ ชวนชมน้องของขวัญแม่ก็อดไม่ได้ สวยเหลือเกินต้นนี้ โอ้โห พ่อค้าก็ไม่เคยซูมซะด้วย เด่นเหลือเกินครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ